วันนี้เรามาเกม Dragon City โอเคครับใจใหญ่ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเงิน 1 ล้านกว่าของผม จะทำอะไรตัวนี้ได้ไหม ที่จริงอะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ให้อาหารได้ แต่ลองดูนะครับ ครับ โอเคนะ อันนี้ผมก็โหดหมดแล้วฮะ ไม่มีใครไล่เทียมทานสู้ผมได้ครับ อาหารไม่พอ เพราะนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ part นี้แค่กังวลใจนิดหน่อยนะครับ มาแค่มาดู dragon นะครับ part นี้จะจบง่ายหน่อยนะครับ โอเคครับ มันเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับ มี dragonfly อะไรเนี่ยครับ นี่ครับยังเอาไปไม่ได้ครับ โอเคครับ จบแค่ 2 นาทีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ